ซื้อมาทั้งหมดอ่ะ 3-4 หมื่นขายหมดเลยค่ะ
เก็บสตางค์ได้เท่าไหร่ครับตลอดระยะเวลา15 ปีนี้
ทรัพย์สินก็มีรถมีบ้าน 2-3 หลังแล้วก็มีเงินสดประมาณ 3-4 หลัก
ล้มยังไงครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มปิดกิจการทีละอย่างทีละอย่าง ถูกลูกน้องโกง เรามารู้ตัวอีกทีโอ้เราเป็นหนี้เกือบ10 ล้านแล้ว
โห
เราเจ็บตรงนี้ค่ะ
คือไปหมดเลย 2-3 หลังนั่นน่ะ
บ้านทั้งหมดขายหมดเลยค่ะแบงค์จะยึดแล้วก็กับกำลังจะล้มละลาย จนกระทั่งมาเจอดิไอคอนนั่นแหละค่ะเราอยู่ใต้น้ำมันเหมือนเราโผล่ขึ้นมาบนเหนือน้ำแล้ววันนี้จะไม่มีใครมาแย่งอากาศหายใจฉันยอดขาย400 กว่าล้านแล้วแล้วเดือนนี้ก็ล้านกว่าเหมือนกันค่ะ คือเรายังมีลมหายใจอ่ะเอาตรงๆเชื่อมั่นว่าเราสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งขอแค่เราเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วสิ่งที่คุณอยากได้มันรอคุณอยู่ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนต้นแบบ 2022 นะครับวันนี้เราได้พูดคุยกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆอีกหลายคนเลยสวัสดีนะครับพี่หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เกิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นคนอุดร
เจ้า
เจ้ามันเหนืออะไรครับเนี่ยเป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
แต่งงานกับแฟนแล้วก็ไปอยู่เหนือ
ใช่
มีพี่น้องทั้งหมด3คนซึ่งเป็นลูกคนโต
3 คน ใช่ค่ะ
ฐานะทางบ้านยากจน
ค่ะตอนอยู่ป.4 ค่ะพี่ทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่10 ขวบ
เอาจริง10 ขวบเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยเราเล่นบอลลูนเส้นบอลลูนสีอะไรกันอยู่เลยอะ
ตี 4ก็ต้องไปขายของที่ตลาดช่วยแม่ แล้วตอนเช้าก็ต้องไปโรงเรียนเงี้ยค่ะรับจ้างทำการบ้านด้วยรับจ้างคือ ทำทุกอย่างที่มันได้เงินนะคะที่บ้านจะทำนาใช่ไหมคะแต่คนอื่นเนี่ยเขามีนาทำพ่อกับแม่เราต้องไปเช่าพื้นที่นาเขาค่ะทำ
ครับ โหย
คือได้100 กระสอบเนี้ยเราได้20เขาได้80คือ
คือเขามีที่อย่างเดียว
เขามีแค่ที่ค่ะ
เราใช้แรงของเราทั้งหมด
ใช้แรงใช้ทุนใช้ทุกอย่างเลย
วันนั้นเสียใจมากจนถึงท้อกับชีวิตอะไรไหมทำไมเด็กอย่างฉันต้องเป็นอะไรขนาดนี้เลย
อาจารย์มาที่บ้านนะตอนเด็กๆมาตามเราแบบทำไมไม่ไปเรียนเงี้ย
ครับ
แต่เราไปไม่ได้เราอยากเรียนมากถ้าเราไปน้องเราก็จะไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปทำงานเองหาเงินจะเข้ากรุงเทพ ถ้าเราทำงานอย่างเดียวเราก็จะเป็นลูกจ้างสาวโรงงานนะซึ่งเราเห็นในทีวีใช่ไหมเราไม่อยากเป็น เราก็ซีเคร็ตว่าให้เราเจอคนดีๆแล้วเราก็เจอคนดีจริงค่ะท่านก็เมตตาเราถ้าส่งหนูเรียนอ่ะหนูจะแบบสามารถทำได้มากกว่านี้ ล้างห้องน้ำเช็ดกระจกทำความสะอาดออฟฟิศบัญชีก็ได้ทำอะไรก็ได้ขอแค่สอนเราอยู่มาเกือบ10 ปีค่ะ
หลังจากนั้นมากรุงเทพแล้วบอกว่าตัดสินใจไปเชียงใหม่ ไปทำงานที่โรงงาน
ค่ะเป็นช่วงที่เรา drop เรียนนั่นแหละค่ะจริงๆไปส่งหลานที่เชียงใหม่ หลานก็บอกว่าจะไปทำงานโรงงานนะต้องไปส่งเขาเฮ้ย งั้นเราไม่เรียนแล้วก็ได้เราไม่กลับไปกรุงเทพละขอทำงานด้วยได้ไหม
ก็เลยทำด้วยเลย
เป็น inspection ค่ะฝ่ายตรวจสอบ
และได้เจอกับความรักที่นี่
ใช่ค่ะ แต่งงานเสร็จปุ๊บอ่ะมันมีเงินเหลืออยู่ก้อนหนึ่งหนูขอก้อนนั้นได้ไหม
ขอเข้าด้วย
ขอยืม
อ๋อโอเค
ที่จะมาตั้งตัวเพราะว่าเรารู้แล้วว่าวันนี้ถ้าเรามีครอบครัวแล้วเราจะไปเป็นลูกจ้างใครมันไม่รวยแน่นอนก็เลยไปในห้างนิคมอุตสาหกรรมลำพูนค่ะตอนนั้นเราก็ไปดูว่ามันจะพอมีอะไรให้เราขายได้บ้างไปถามผู้จัดการห้างว่าขอเช่าพื้นที่จะเปิดร้านดอกไม้ผู้จัดการค่ะน่ารักมากเรียกไปคุยคุณเปิดร้านชุดชั้นในไหม มีเงินอยู่ 50,000 บาทตอนนั้น 50,000 เมื่อเกือบ20 ปี
เยอะนะ
เอาละวะ ทำไงดีบอกสามีฉันจะไปกรุงเทพซื้อกลับมาหมดไปประมาณ 20,000 กว่าบาท
ครับ
กลับมาขาย ได้ประมาณ 2-3 วันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขายหมด
Good problem เป็นปัญหาที่ดี
เฮ้ยแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนประเด็น โชคดีค่ะแถวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปเอาแม่สายนะ เขาไปเอาที่พม่ามาขายเราก็อยากทำบ้างเช่ารถเขาไปแม่สายซื้อกลับมาขายซื้อมาทั้งหมดอ่ะ 3-4 หมื่นขายหมดเลยค่ะขายอยู่ในห้างเนี้ยประมาณไม่ถึง5 เดือนก็ตัดสินใจเก็บเงินซื้อรถกระบะคันแรกในชีวิตค่ะ
แล้วบอกว่าชวนสามีให้ลาออกจากโรงงานมาเพื่อค้าขายด้วยกันนี่แหละ
ถูกต้องค่ะ
เช่าล็อกในห้างเนี่ยปกติเขาเช่ากันล็อกเดียว
ถึง7ล็อกค่ะ
คือ7ล็อก
ใช่ใหญ่เยอะขึ้นก็จะมีร้านเสื้อผ้าละ ชุดทำงานแล้วก็ชุดวัยรุ่นแล้วก็ชุดชั้นใน
เริ่มมาเป็น ทั้งเสื้อผ้าทั้งชุดชั้นในก็คือเอาให้ครบไปเลย
แต่ละร้านแต่ละร้านใช่ ค่ะ ครบหมดเลยค่ะ
เก็บสตางค์ได้เท่าไหร่ครับตลอดระยะเวลา15 ปีนี้
ทรัพย์สินก็มีรถมีบ้าน 2-3 หลังมีตึกที่ยังผ่อนธนาคารนะคะ แล้วก็มีเงินสดประมาณ 3-4 ล้าน
จนถึงจุดเปลี่ยนละมาเริ่มทำออนไลน์ล้มยังไงครับ
เราไม่มีประสบการณ์พอเราไปลงทุนทำธุรกิจเราอยากมี passive income ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มปิดกิจการทีละอย่างทีละอย่างเอาตัวเองมาทำที่เขาเรียกว่า passive income
เริ่มจะปล่อยตรงนี้ไปละ
ใช่ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ โดนลูกน้องโกงเพราะมันไม่มีตัวเราแล้วไงเราไม่ได้ดูแลกิจการ เรามารู้ตัวอีกทีโอ้เราเป็นหนี้เกือบ10 ล้านแล้ว
โห
เราไม่สามารถดูแลทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง
เพราะมันเยอะ
ใช่ค่ะเราต้องมีลูกน้องแล้วบางอย่างเราเช็คสต็อกไม่ได้
ครับ
ก็เริ่มปิดทีละสาขา สาขาได้ตรงนี้ก็เอามา
ปะโปะ
โปะตรงนี้มันก็เป็นหนี้สะสมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะซึ่งบางทีเราก็รู้นะว่าลูกน้องขโมยเงินเราเห็นแต่เราพูดไม่ได้เพราะไม่มีใครช่วยเรา
ไม่ว่าจะกิจการอะไรก็แล้วแต่ฉันต้องควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซื้อของเข้าเช็คสต็อกทำบัญชีก็คือฉันคนเดียว
ทุกอย่างอยู่ที่เราคนเดียวเราห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามเป็นอะไรนะขออย่างเดียว
ฉันห้ามตายนะ
ห้ามป่วยนะห้ามตายนะเพราะอะไร ติดค่าเทอมลูกมาประมาณ เกือบ2 ปี
เพราะว่าจ่ายไม่ได้
ไม่มีเงินจ่าย
ผมมันโดนโกงไปหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่หญิง
ข้างนอกอาจจะรู้สึกว่าเรายังมีเหมือนเดิมแต่เรารู้อยู่คนเดียวว่าเราไม่มี
ซึ่งบอกใครไม่ได้ด้วย
ใครไม่ได้ตอนที่ล้มทั้งหมดนะคะไม่มีบ้านอยู่นะ
คือไปหมดเลย 2-3 หลังนั่นน่ะ
บ้านทั้งหมดขายหมดเลยค่ะขายไม่พอแบงค์จะยึดแล้วก็กับกำลังจะล้มละลายมีสองทางเลือกค่ะคือตายกับไปต่อ ว่ามันจะมีโอกาสอะไรไหมที่จะมาอีกสักครั้งในชีวิต ก็เลยพากันมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆ7 เดือนค่ะเป็น7 เดือนที่ทรมานที่สุดในชีวิต นึกถึงภาพทีไรก็แบบสงสารลูก ต้องไปเอาเงินในกระปุกลูกอะค่ะ แล้วก็เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราบอกว่าเราขอยืมนะ เขาบอกว่าแม่เราจนแล้วใช่ไหม
พอลูกพูดอย่างนี้ โอ้โหมันไม่แบบสะอึกเลยเหรอพี่
เรา เจ็บตรงนี้ค่ะ จนกระทั่งมาเจอดิไอคอนนั่นแหละค่ะ เราอยู่ใต้น้ำมันเหมือนเราโผล่ขึ้นมาบนเหนือน้ำแล้ววันนี้เราหายใจได้แล้วอะมันเจออากาศหายใจแล้วฉันจะหายใจให้มันโล่งปอดให้ได้เลยวันนี้จะไม่มีใครมาแย่งอากาศหายใจฉัน สามีบอกว่าให้เราไปเรียนไปดู เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เรารู้แต่ว่าถ้ามันเป็นโอกาสในชีวิตก็อยากได้นะ มาเห็นเครื่องมือค่ะ
ครับ
มาเห็นระบบพี่ตัดสินใจว่าธุรกิจเนี้ยพี่ทำได้ลุยถามว่ามีเงินไหม
วันนั้นคือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจเลือกทั้งที่เราไม่ได้มีต้นทุนอะไรด้วย
เรามีเงินอยู่ 2,000 กว่าบาท แล้วก็เงินที่อยู่ในบัญชีก็มีประมาณ 20,000 กว่าบาทนั่นคือก้อนสุดท้าย
20,000 และ 2,000 ก้อนสุดท้ายในชีวิตละ
เริ่มต้นเปิดบินกับที่นี่ค่ะแล้วก็ลุยเลย ทำทุกอย่างทำทุกท่าทำตัวเรียบๆง่ายๆให้ทำอะไรทำหมดแต่ทำโอเวอร์ เขาให้ทำแค่นี้พี่ทำมากกว่า
เราทำมากกว่าคนอื่น
ใช่เพราะอย่าลืมนะว่าที่เนี่ยรายได้ไม่มีเพดาน
ถูกต้อง
ไม่มีขีดจำกัดขอแค่เราขยันแล้วก็ใช้เครื่องมือ3 เดือนผ่านไปมันทำให้พี่เริ่มเห็นเงินแสน แต่เผอิญค่ะโชคก็ไม่ได้ช่วยมันก็มีโควิดมา ก็เลยบอกสามีเธอมาช่วยฉันหน่อย
มาช่วยกัน2คนเลย
เธอยิงแอดให้ฉันหน่อย
นี่คือมือยิงแอดเลย
นี่ ใช่ค่ะนี่คือสาเหตุของการเกิดเทพหมิงขึ้นมา
นี่ เห็นไหมก่อนจะเกิดฮีโร่ต้องมีวิกฤตการณ์เสมอ
ใช่เขาเป็นคนหนึ่งที่เก่งเทคโนโลยีแต่เราเนี่ยเก่งคนและเราก็เก่งประสบการณ์
ครับ เรื่องการบริหารจัดการเราได้หมด
เรารู้ว่าเราจะได้มากกว่านี้300,000แล้วก็500,000แล้วก็700,000แล้วก็1,500,000คือวันที่มัน1,500,000น่ะคือไปแอบอยู่คนเดียวนะกรี๊ดดังๆแบบเขาให้จริงๆเหรอเชื่อไหมพี่ไปธนาคารแล้วพี่ก็ถอนมาหมดเลย
ถอนเลย
เรารอดแล้วจริงเราไปธนาคารถอนมาหมดเลยล้านนึงแล้วก็ไปหาทีมที่เชียงใหม่
ครับ
บอกว่าเนี่ยมาดูสิเนี่ยคือเงินสดๆของเราเนี่ยเกือบ1 ปีอะเงินล้านกว่าบาทอะเนี่ยถอนมาหมดเลย
เป็นหลักฐานว่าฉันได้จริงๆ นับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำ The Icon Group จนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับที่อยู่ในครอบครัวนี้
2 ปีกับ 2 เดือนค่ะมันเจอพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่เราเป็นคนที่ใช่แล้วมาขยันที่เนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนแปลงพี่อย่างรวดเร็วฉะนั้นเรื่องเงินเหรอบอกเลยว่าไม่กังวลแล้วค่ะเพราะวันนี้มันเป็นหลักล้านเสถียรแล้วเดือนนี้ก็ล้านกว่าเหมือนกันค่ะ
ที่พูดนี่คือกำไรล้วนๆนะครับไม่ใช่รายได้แล้วต้องหักต้นทุนนะนี่คือกำไรล้วนๆ
ยอดขาย400กว่าล้านแล้วค่ะ
โอ้โห
เกือบ500ล้านแล้วค่ะตอนนี้ลูกชายถามว่าแม่ เรารวยเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม เรารวยกว่าเดิมลูก จริงๆค่ะคือแบบลูกชายไม่กล้าซื้อนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ บอกเลยว่าหนูซื้อได้ลูกแม่ให้ได้สิ่งที่มันทำให้เราเติมเต็มอีกอย่างคือวันนี้พ่อกับแม่พี่ไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ พี่สามารถเลี้ยงดูพ่อกับแม่ได้แบบตลอดไปได้เลยอะ เราให้เงินเดือนทุกเดือนได้เลยเงินค่ะอาจจะไม่สำคัญที่สุดแต่มันสำคัญเมื่อคนที่เรารักอยากใช้
ถูก อันเนี้ยผมว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยช่วยกระจายกันต่อด้วยเราไม่ได้บอกว่าเงินสำคัญที่สุดในชีวิตสิ่งที่เราคุยกันอยู่แล้วเรายิ้มกันได้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะมันคือเวลาที่พวกเราพูดถึงคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยากจะบอกอะไรกับคนที่วันนี้น่าจะล้มลุกคลุกคลานเหมือนพี่หญิงหรือหนักกว่าเราก็เป็นไปได้ และหาทางออกของชีวิตสักทางหนึ่ง เพื่อจะประสบความสำเร็จแบบพี่หญิงครับ
เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อเพราะชีวิตมันต้องไปต่อสำคัญคือเราอยู่เพื่อใคร คือเรายังมีลมหายใจอะเอาตรงๆเชื่อมั่นว่าเราสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งขอแค่เราเปิดใจ ยอมรับอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วสิ่งที่คุณอยากได้มันรอคุณอยู่ค่ะ พี่เชื่อมั่น เพราะพี่คิดว่าเสมอว่าวันนี้ฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนขยันแล้วฉันก็จะไม่ทำให้คนที่ฉันรักลำบากแน่นอน
แล้ววันนี้ไม่แปลกครับที่พี่ประสบความสำเร็จเพราะผมว่าวันนี้พี่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้จริงๆว่าการทำธุรกิจที่นี่สุดท้ายมันคือการทำแบบเรียบง่ายและใช้เครื่องมือแบบมืออาชีพ ขอบคุณที่วันนี้ได้ทำให้ผมรู้จักกับพี่หญิง ในแบบที่คนอื่นอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนด้วยเนาะผมว่าน่าจะเป็นการสัมภาษณ์ที่ลึกที่สุดเท่าที่พี่หญิงเคยให้สัมภาษณ์มาเหมือนกันขอบคุณมากเลยครับพี่หญิงครับสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
น่าจะได้แรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการคนต้นแบบ 2022 ได้ในทุกๆสัปดาห์นะครับผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook Page ของ The Icon Group นะครับและผมเชื่อว่าจริงๆและความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมครับอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันเมื่อไหร่และคุณมองเห็นมันเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เคยทำ
เช่ารถเขาไปแม่ซ้าย ซื้อมาทั้งหมดอ่ะ3-4 หมื่นขายหมดเลยค่ะ
เก็บสตางค์ได้เท่าไหร่ครับ ตลอดระยะเวลา 15 ปีนี้
ทรัพย์สินก็มีรถมีบ้าน2-3 หลัง แล้วก็มีเงินสดประมาณ 3-4 ล้าน
ล้มยังไงครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มปิดกิจการทีละอย่างทีละอย่างถูกลูกน้องโกง เรามารู้ตัวอีกทีโอ้เราเป็นหนี้เกือบ10 ล้านแล้ว
โห
เราเจ็บตรงนี้ค่ะ
คือไปหมดเลย 2-3 หลังนั่นน่ะ
บ้านทั้งหมดขายหมดเลยค่ะแบงค์จะยึดแล้วก็กับกำลังจะล้มละลาย จนกระทั่งมาเจอดิไอคอน